ครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ขับรถเที่ยวครับ จากทางด้าน เขาใหญ่นะครับ ทางขึ้นเขาใหญ่ทางด้านอำเภอปากช่องนะครับ เลาะมาเรื่อยๆนะครับ ที่สามารถที่จะทะลุ วังน้ำเขียวได้นะครับ มาถึงวงเวียนนะครับวงเวียนหนองคุ้ม ตอนนี้อยู่ในเขตของ อำเภอปากช่องอยู่นะครับ บ้านหนองคุ้มครับ ด้านนู้นเป็นวงเวียนนะครับ ติดถนนนะครับ มาเจอ สวนทุเรียนสวยๆครับ นะ บรรยากาศดีมากเลยฮะ สวนทุเรียนปากช่องครับ มาดูวิธีการครับเจ้าของไม่อยู่ครับ เจ้าของไม่อยู่ ดินค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวปน ลูกรังนิดๆนะครับ ต้นนี้ไม่ต่ำจากสองปีกว่านะครับ ดูสภาพนะครับ ให้น้ำระบบ ซิมเกอร์เล็กนะครับ สามหัว นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ทุเรียนนะครับ นี่ขนาดบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับแดดจัดมากครับ เดี๋ยวจะทะลุไปวังน้ำเขียวนะฮะ ไปวังน้ำเขียวกับพนัสนิคมชลบุรีนะครับ เรามาทางด้านปากช่องนะครับ มีทั้งปลูกใหม่ปลูกเก่า แสดงว่าปลูกเก่าอาจจะมีการ ตายบ้างปลูกซ่อมนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้น่าจะสองปีขึ้นนะครับ ตรงนั้นใหญ่หน่อย มันจะปลูกก่อนเขานะครับ บรรยากาศดีครับ ถ้าเย็นๆนี่ถ้า จะดีเลยฮะแต่ตอนนี้อากาศ แดดร้อนแดดจัดมากนะครับ ทุเรียน ปลูกได้ทั่วประเทศนะครับ อันนี้ ดินลูกรังนะครับตรงนี้ มีลูกรังผสม มีการมีการเซาะ ขยายโคนนะครับเซาะขยายโคน ขยายโคนแล้วเดี๋ยว น่าจะช่วงนี้ จะต้องใช้พวก เศษหญ้าใบไม้แห้งมาคุมนะครับ เพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายในร่องร่องดินที่ขุดไว้เนี่ยนะครับ เพื่อจะเป็นปุ๋ยต่อไป นะครับ รากเขาจะมาเลยจาก ปลายทรงพุ่มเนี่ย ประมาณห้าสิบเซนนะครับ โดยประมาณ บางต้นถ้าดินดีๆมันจะไปไกลไปกว่านั้นเป็นเมตรนะครับ เลยทรงพุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยรากจะอยู่ช่วง เนี่ยเกือบถึงที่ขุดไปแล้วนะครับ นี่ก็ขุดรอไว้เลยนะครับ นะ ขุดรอให้รากเข้ามานะครับขุด ขุดแบบหยาบเพื่อให้มีอาอากาศถ่ายเทกับรากครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ สภาพทรงพุ่มสวย นะครับ สวยงาม เย็นๆบรรยากาศมันจะดีน่าดูฮะ เขตติดต่อ ปากช่องกับวังน้ำเขียวครับ ไปอีกหน่อยเข้าเขตวังน้ำเขียวแล้วฮะ รอบรอบ ถนนก็ใช่ เสริมใหม่ด้วยนะครับ ดูสภาพแล้วได้กินแน่นอนครับ ได้กินครับ ได้กินได้ขายครับดู งามบ้างไม่งามบ้างก็เป็นไปตามสภาพแต่โดยโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า รอดแน่นอนครับ เห็นไหม อันไหนต้นงามเต็มที่ก็ก็สวยเนี่ยถนน สามสี่ต้นถนนสวยมาก กิ่งก้านสาขาสวยเลย นะครับ โอเคครับผมพาชมที่ได้นะครับแดดร้อน ขออนุญาตเจ้าของที่นะครับ เป็นเพื่อนของน้องเขยนะครับ สวยงาม โอเคครับผม คลิปนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ